สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำ เอ็กซ์ สอง ต่อไปนี้ช่องนี้อายจะเป็นคนมาคุมแทนแล้วนะคะ ทุกคนเคยแอบชอบเพื่อนหรือเป็นสาย friend zone กันบ้างไหมคะ ซีรีส์ที่อายจะมา spoil วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่นางเอกแอบชอบเพื่อนสนิท และเก็บซ่อนความรู้สึกรักข้างเดียวเอาไว้ในใจ เรามาลองชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวครั้งนี้จะเป็นยังไง และนางเอกกล้าที่จะบอกรักเพื่อนสนิทหรือไม่ ก่อนจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามไอด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เปิดเรื่องมาที่นางเอกกำลังทำงานพาร์ทไทม์วันนี้เขาได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่งานฉลองสำนักพิมพ์อึนยู ขอแนะนำก่อนเลย เธอมีชื่อว่าคยองอูยอน อ่านยากชิบเป๋ง ซึ่งเธอนะคะเป็นนางเอกโคตรน่ารักเลยใช่ไหมล่ะ ในตอนนั้นได้มีประธานของงานกล่าวทักทาย ชายคนนี้มีชื่อว่าประธานอนจุนชู ระหว่างที่เขากล่าวทักทายผู้ชมในงาน ด้วยความที่นางเอกเฉิมเบอะได้เดินเสิร์ฟเครื่องดื่มไปชนคนในงานทำให้เครื่องดื่มหกและแก้วแตกหมดเลย จึงเป็นครั้งแรกที่อนจุนชูได้เห็นนางเอก ระหว่างนั้นนางเอกก็โดนผู้จัดการต่อว่า และยังถามนางเอกอีกว่าเธอทำงานอะไรกันแน่ ภาพก็ตัดมาที่นางเอกว่านางเอกทำงานพาร์ทไทม์อะไรบ้าง อย่างวันจันทร์พุธศุกร์นางเอกทำที่ร้านกาแฟ และวันอังคารเธอยังรับสอนหนังสือเด็กๆหลังเลิกเรียน ส่วนเวลาที่เหลือเธอก็เป็นนักประดิษฐ์อักษร เธอก็ยังสงสัยว่าจริงๆแล้วเธอทำงานอะไรกันแน่ วันต่อมานางเอกได้ไปซื้อของขวัญ ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งร้อยวันที่คบกับแฟน ระหว่างที่เธอกับแฟนเดินจับมือกัน แฟนของเธอได้บอกรักเธอ แต่นางเอกกลับตอบแค่อือ ถ้าเป็นเราคงน้อยใจแย่ ตอบแค่อือแค่เนี้ยทำให้แฟนของเธอบอกเลิกเธอในตอนนั้นเลย นางเอกก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ทั้งสองก็แยกกันเดินจากไป จากนั้นนางเอกก็ได้ส่งข้อความไปหาพี่สาวคนสนิทว่าเธอเลิกกับแฟนของเธออีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้พี่สาวกำลังมีความสุขกับแฟนหนุ่มของเขา พี่สาวคนนี้มีชื่อว่าคิมยองฮี ไม่ใช่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ และแฟนหนุ่มของเธอชื่อว่าชินฮยองแจ ไม่ใช่กุญแจล็อกบ้านนะคะ ติดตลกอีกแล้วเรา ทั้งสองเป็นเหมือนเพื่อนคนสนิทของนางเอก ตัดภาพมาที่สาวอีกคนที่กำลังนอนนวด เธอมีชื่อว่าฮันจินจู เธอเป็นอัยการและเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของนางเอก นางเอกได้ส่งข้อความหาเธอ และเล่าเรื่องที่เลิกกับแฟน ในเย็นวันนั้นเอง ทุกคนก็ได้มาดื่มกันที่ร้านของเพื่อนชาย เจ้าของร้านมีชื่อว่าจินชังฮยอก วันนี้เขายอมปิดร้านเพื่อให้เพื่อนของเขาได้ดื่มกันเลย ระหว่างที่ดื่มกันนั้น ทุกคนก็ไม่ได้ปลอบอะไรนางเอกเลย โดยคิมยองฮีได้สอนนางเอกอีกว่า การที่เธอไม่ได้ชอบแต่ทำเหมือนว่าชอบ มันไม่ยุติธรรมกับเธอและอีกฝ่าย จังหวะนี้จึงทำให้รู้ว่านางเอกไม่เคยชอบใคร คนที่เป็นแฟนเธอนะคะ เธอก็คบไปงั้นๆ ระหว่างนั้นนางเอกก็เดินออกมาที่นอกร้าน และนึกถึงเรื่องที่ผ่านมา ว่าทุกครั้งที่เธอเลิกกับแฟน เธอจะมาดื่มที่นี่และเดินออกมานอกร้านเพื่อโทรหาใครบางคน เธอได้โทรหาเขาและระบายความรู้สึก ทั้งด่าทอและต่อว่าเขา ยังรวมถึงสารภาพบอกรักเขาออกไปด้วย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เธอเป็นเด็กมัธยม เธอกลายเป็นเด็กสาวอายุ สิบแปด ปี ตอนมัธยมเธอน่ารักสุดๆเลย เธอได้เดินฟังเพลงและกำลังเดินเข้าโรงเรียน และก็มีชายหนุ่มมาดึงหูฟังของเธอ ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าอีชู ก็คือพระเอกนั่นเอง เขาได้เดินมาบอกนางเอกว่าเชือกรองเท้าของเธอหลุด จากนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันพอปะปาย และในหอประชุม นักเรียนทุกคนได้มารวมตัวกันฟังผอ.ท่านกำลังพูดชื่นชมเด็กนักเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน หนึ่งในนั้นก็มีนางเอกด้วย ผอ.จึงมีรางวัลมอบให้นางเอก ด้วยความที่นางเอกเป็นคนซื่อๆและไม่ค่อยรู้เรื่อง เธอกล่าวขอบคุณและก็เดินออกไป ผอ.ก็เรียกแล้วก็บอกว่าเธอลืมรางวัลนะ ทำให้เพื่อนๆในหอประชุมต่างหัวเราะ <laughs> ทุกคนเลยมองว่าเธอเป็นคนประหลาด พอเลิกประชุมเสร็จนางเอกก็ลืมรางวัลไว้ที่เก้าอี้ จากนั้นพระเอกก็เก็บเอามาให้ ต้องบอกก่อนเลยว่าพระเอกเป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียน จะมีสาวๆเอาขนมและก็ของขวัญมาให้ตลอด แต่พระเอกไม่รับของจากใครเลยนอกจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เขานำทาร์ตส้มมาให้พระเอก ตอนนี้นางเอกกำลังเดินมาหาจีฮยอง เป็นคนที่นางเอกคิดว่าเป็นเพื่อน แต่ที่จริงคือพวกขี้อิจฉานั่นเอง นางเอกได้นำเครื่องเล่นที่เธอขอยืมมาให้ ระหว่างนั้นพระเอกก็นำรางวัลและทาร์ตส้มมาให้นางเอก เพราะเห็นว่านางเอกชอบทานส้ม ผู้ชายอะไรน่ารักขนาดนี้ จำรายละเอียดของนางเอกได้ด้วย และในตอนนั้นนางเอกก็เดินชนกับฮันจินจู ทำปากจูสุดๆแล้วเนี่ย และทั้งสองก็ได้มาเป็นเพื่อนสนิทกัน จากนั้นนางเอกก็นำรางวัลมาเลี้ยงปิ้งย่างพ่อกับแม่ อร่อยงุบงับงุบงับ เธอได้บอกพ่อกับแม่ว่าอยากเป็นนักเขียนชื่อดัง แต่แม่เธอกลับไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ วันต่อมานางเอกได้กำลังผูกเชือกรองเท้าที่บันได เธอแอบได้ยินพวกขี้อิจฉานินทาเธอ ในตอนนั้นพระเอกก็ได้ยินด้วย นางเอกรู้สึกเสียใจจึงรีบเดินออกมานั่งคนเดียว พระเอกก็ตามมาด้วย จากนั้นพระเอกก็ยื่นหูฟังให้นางเอกฟังเพลงด้วยกัน ขอบอกเลยฉากนี้โรแมนติกสุดๆ และในตอนเย็นวันนั้น พวกขี้อิจฉาก็มาทำพูดดีกับนางเอก เพื่อขอสลับเวร แต่แล้วพระเอกก็ได้มาพูดกับนางเอกว่าเย็นนี้เรามีนัดประชุม และก็รีบดึงนางเอกออกไป พระเอกก็ลากนางเอกมาต่อว่า จะไปเกรงใจพวกนั้นทำไม มีศักดิ์ศรีหน่อยสิ ในห้องประชุมก็นัดกันว่าจะมาทำชมรมในวันพรุ่งนี้ วันต่อมาทุกคนก็มาทำอาหารและแจกให้คนชรา พระเอกกับนางเอกก็อาสานำผ้ามาซัก ระหว่างนั้นนางเอกได้ถามพระเอกว่า นายไม่มีเพื่อนหรอ เพราะว่าพระเอกเอาแต่แกล้งนางเอก พระเอกก็ตอบกลับมาว่ามี ก็คือจินชังฮยอกนั่นเอง และพระเอกก็ยังบอกว่ามีอีกคนนะ ก็คือเธอไง นี่คนพากย์ก็ยังเขินเลย จากนั้นทั้งสองก็ไปตากผ้า ฉากนี้น่ารักมากๆเลย พระเอกเอื้อมมือมาดึงผ้าที่ติดอยู่ให้นางเอก โดยอ้อมมาจากด้านหลัง และทั้งสองก็มองตากัน จากนั้นนางเอกก็จะล้ม พระเอกก็คว้าไว้ได้ทัน ในตอนนี้นางเอกเริ่มสงสัยว่ามันคือเพื่อนกันจริงๆหรอ เพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้หรอ วันต่อมาในคาบเรียนพละ ระหว่างที่เล่นปาบอลนะคะ จะต้องจับเป็นคู่ โดยผู้หญิงจะต้องหลบหลังผู้ชาย และนางเอกก็ได้คู่กับพระเอก โดยเพื่อนฝั่งตรงข้ามจะปาบอลใส่ พระเอกหลบได้ทันส่วนนางเอกโดนบอลหน้าหงายเลย ระหว่างนั้นนางเอกเดินผ่านห้องเพื่อนสาวของเธอ ฮันจินจูก็ถามอาการว่าเธอเป็นยังไงบ้าง และทั้งสองกำลังเดินเข้าห้องน้ำ ก็ได้ยินพวกขี้อิจฉานินทานางเอก ฮันจินจูไม่พอใจและโกรธอย่างมาก เธอได้เข้าไปต่อว่าพวกนั้น นางเอกกับเพื่อนของเธอก็ปะทะกับพวกขี้อิจฉา จากนั้นก็ตบกันในห้องน้ำ ระหว่างนั้นพี่คิมยองฮีก็อยู่ในห้องน้ำด้วย ได้ยินทุกอย่างแล้วก็มาช่วยนางเอกนั่นเอง พระเอกได้เรียกอาจารย์ให้มาห้าม และอาจารย์ก็เรียกทั้งหมดให้มาลงโทษ โดยพวกนางเอกก็ได้ถูกลงโทษ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งสามคนสนิทกันมากนั่นเอง ในคืนนั้นพระเอกได้นัดนางเอกให้มาหา และได้ซื้อยามาให้นางเอก นางเอกก็ถามว่าทำดีกับเธอทำไม พระเอกก็บอกว่าเธออยู่ในสายตาของเขาเสมอ บ้าเพื่อนอะไรจะพูดกันแบบนี้ นางเอกจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง ทั้งสองคนจึงบอกว่าเขาสารภาพรักแน่ๆ คิมยองฮีก็เล่าเรื่องเธอกับแฟนที่เจอกันครั้งแรกให้นางเอกฟัง จากนั้นนางเอกก็เริ่มสังเกตพระเอกมากขึ้น ไม่ว่าจะเดินผ่านหรือว่าทักทาย แล้ววันนั้นก่อนที่นางเอกจะเดินเข้าห้องเรียน พระเอกได้เรียกแล้วก็แกล้งเธอ ที่ไหนได้พระเอกกำลังช่วยนางเอกจากพวกขี้อิจฉาที่แอบวางของไว้บนประตู ถ้าเดินเข้าไปก็จะโดนของหล่นใส่ เหมือนที่เราแกล้งเพื่อนกันตอนเด็กนั่นแหละ ทำไมพระเอกสุภาพบุรุษแบบนี้ นางเอกจึงนำเรื่องมาเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง และนางเอกก็เริ่มชอบพระเอกเข้าแล้วจริงๆ ในวันเสาร์นี้ฮันจินจูได้ชวนนางเอกไปดูคอนเสิร์ต แต่ว่านางเอกติดแข่งวรรณกรรม มันสามารถทำให้เธอเป็นนักเขียนชื่อดังได้เลย ตัดภาพมาที่คิมยอนฮี เธอเป็นสาวที่ขยันทำงานมาก เธอต้องหาเลี้ยงครอบครัว ในคืนนั้นแฟนของเธอได้มารอเธอเลิกงาน และก็พาไปทานอะไรอร่อยๆ ในส่วนของพระเอก ครอบครัวของเขาพ่อแม่ได้แยกทางกัน แต่ทำตัวเหมือนว่ายังรักกันอยู่ให้เขาเห็น พระเอกจึงรู้สึกมีปมในเรื่องนี้ และเขาก็ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ ในวันเสาร์นางเอกได้เตรียมตัวไปแข่งวรรณกรรม ระหว่างที่ขึ้นรถพระเอกก็ได้โทรหาเธอ ในตอนที่คุยนางเอกได้ยินเสียงเหมือนรถชน จากนั้นสายก็ตัดไป นางเอกรีบโทรกลับแต่พระเอกก็ปิดเครื่องไปแล้วนางเอกจึงรีบวิ่งออกมาเพื่อไปตามหาพระเอกนางเอกตามหาพระเอกทั้งวันจนมืดและมารอพระเอกที่ร้านที่เราเคยมาและพระเอกก็เดินเข้ามา นางเอกดีใจมากและรีบวิ่งไปกอดพระเอกพอคิดว่าพระเอกบาดเจ็บพระเอกจึงพานางเอกมาเลี้ยงเนื้อย่างดูแล้วก็หิวตามพระเอกได้บอกนางเอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขานางเอกจึงเขียนการ์ดให้พระเอกเป็นของขวัญวันเกิดและก็บอกพระเอกว่าถ้าถึงวันเกิดฉันนายก็ต้องอยู่ฉลองกับฉันนะจากนั้นพระเอกได้นัดนางเอกในวันคริสต์มาสนางเอกจึงนำเรื่องนี้มาบอกเพื่อนสนิทของเขาทุกคนคิดว่าพระเอกต้องสารภาพรักนางเอกในวันนั้นแน่ๆและก็ถึงวันคริสต์มาสนางเอกได้แต่งตัวและเลือกเสื้อผ้าอยู่หลายชุดทั้งสองได้ไปดูหนังด้วยกันและก็ได้ไปเล่นยิงปืนด้วยกันโดยที่พระเอกยิงไม่โดนสักเป้าเลยแต่ส่วนนางเอกโชว์ฝีมือโคตรเฟี้ยวนางเอกยิงโดนแทบทุกเป้าและก็ได้ของขวัญรางวัลเป็นพวงกุญแจสองอันซึ่งนางเอกแบ่งให้พระเอกคนละอันพระเอกแอบไปซื้อตุ๊กตาที่ร้านยิงปืนมาให้นางเอกและพระเอกก็บอกว่ามีเรื่องจะบอกกับเธอเขาต้องไปเรียนต่ออเมริกาพรุ่งนี้เขาจึงขอโทษที่ไม่ได้อยู่ฉลองวันเกิดเธอนางเอกถึงกับช็อกไปเลยในตอนเช้านางเอกรีบไปหาพระเอกที่สนามบินนางเอกได้สารภาพรักกับพระเอกแต่พระเอกกลับบอกว่าคิดกับนางเอกแค่เพื่อนเท่านั้นเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้วนางเอกได้ยินแบบนั้นถึงกับช็อกเลยและพูดด้วยเสียงสั่นๆว่าโอเคเราเป็นแค่เพื่อนก็ได้พอทั้งสองหันหลังให้กันนางเอกก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนักนางเอกก็เดินกลับบ้านทั้งน้ำตาเพราะเธอคิดมาตลอดว่าพระเอกชอบเธอเหมือนกันแต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนนางเอกอายุยี่สิบปีที่ผ่านมาเธอเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นคบแล้วก็เลิกหลายครั้งต่อหลายครั้งจนปัจจุบันภาพก็ตัดมาที่ร้านจินชังฮยอกเธอเริ่มดื่มจนเมาแต่แล้วพระเอกก็กลับมานั่งอยู่ตรงหน้าของเธอและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะคะจะรีบทำให้ไวที่สุดเลย